วันนี้ไปดูที่เพจคนรักยุคเก่าในตำนาน ไปเจอเรื่องราวของทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พินโยเสนีวงศ์เป็นที่รู้จักกันในชื่อทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2494 ชื่อเล่นว่าโย เป็นนักแสดงผู้จัดละครและ acting coach เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2515 จากหนังใหญ่เรื่องแม่อายสะอื้น รับบทเป็นช่อเอื้อง ได้รับฉายาว่านางเอกลูกเป็ดขี้เหร่คนแรกของวงการบันเทิงไทย เคยจัดละครให้กับช่อง 3 ร่วมกับอรสาพรหมประธาน ในนามของบริษัท TY Production มีผลงานเด่น ช่อเอื้อง แม่อาย 15 2515 ปั้นจากทองเนื้อเก้า 2556 ซิ่วเอ๋ง เลือดมังกรตอนสิง 2558 ละออง เหมือนคนละฟากฟ้า 2560 นมน้อย แม่อายสะอื้น 2561 เฟิร์น มาตาลดา 2566 คุณแม่ชื่อประยงชุ่มฤทธิ์ ในครอบครัวมีพี่น้อง 8 คน เป็นชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี เมื่อทัศวรรณเข้าสู่วัยสาว ชุติมาสุวรรณทัศน์ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ซึ่งเป็นสามีของชุติมาสุวรรณรัตน์เป็นพี่สาวของเธอ ชักชวนให้ทัศวรรณเข้าสู่วงการภาพยนตร์ เธอมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง แม่อายสะอื้น ออกฉายเมื่อปี 2515 จนกลายเป็นนักแสดงดาวรุ่ง หลังจากนั้นเธอมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่ชุติมาเป็นผู้กำกับเรื่อยมา เช่น ทัพนางรอง 2516 นี่หรือชีวิต 2516 วังน้ำค้าง 2517 วิมานดารา 2517 สตรีที่โลกลืม 2518 จนได้รับฉายาว่านางเอกเจ้าน้ำตา หลังจากนั้นเธอมีโอกาสได้ร่วมงานกับเปียกโปสเตอร์ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงอีกคนในภาพยนตร์เรื่องปราสาท 2518 รับบทเป็นผู้หญิงกลางคืน อันส่งผลให้เธอได้รับรางวัลพระราชทาน พระสุรัสวดี สาขานักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยมมาครอง จากความสำเร็จด้านการแสดง เธอได้ร่วมงานแสดงภาพยนตร์กับผู้กำกับอีกหลายคน เช่น วิจิตร คุณาวุฒิ เชิด ทรงศรี ชนะคราประยูร มีผลงานภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธออีก ป่ากามเทพ 2519 พ่อไก่แจ้ 2519 อีสาวอันตราย 2519 รถไฟเรือเมยี่เกตำรวจ 2520 15 หยกหยก 16 ไม่หย่อน 2521 และเจ้าสาวคืนเดียว 2521 สังเกตได้ว่าในปีเดียวกันนะครับ เธอแสดงหนังหลายเรื่องฮอตมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นทัศวรรณก็เริ่มเข้าสู่วงการโทรทัศน์เรื่อยมาและรับงานแสดงภาพยนตร์น้อยลงไป ทัศวรรณเคยคบหากับสรพงษ์ชาตรี และเป็นพระนางแสดงภาพยนตร์คู่กันอยู่หลายเรื่อง โดยทั้งคู่สมรสกันเป็นการส่วนตัวที่บ้านของกรุงศรีวิไลมีบุตรสาวคนหนึ่ง แต่หลังจากนั้นทัศวรรณได้เลิกรากับสรพงษ์และดำเนินชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอีกคน ขอขอบคุณข้อมูล วิกิพีเดีย และเพจคนรักยุคเก่าในตำนานอภิชาติงามมั่ง